ค่ะพี่น้อง วันนี้พาลูกหมามา มาสวนค่ะ มาเก็บผักค่ะพี่น้อง ผักที่เราปลูกไว้ อันนี้คือหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนกว่าๆค่ะ ผักเมื่อวานไว้ ตอนกลับบ้านมาจากบ้านเรา ก็เลยจะมาเก็บเพิ่นอันนี้คือผักสลัดนะคะ กินกับส้มตำหรือขนมจีนค่ะ เก็บหน่อยนึงค่ะ มาแป๊บเดียวค่ะ มากับลูกหมาเอาลูกหมาใส่กล่อง ใส่กล่อง ตอนนี้เพิ่นไข่เพิ่นไห้เพิ่นไห้หาแม่ไห้หาแม่ อากาศหนาวเริ่มมาแล้วค่ะ อันนี้ปลายเดือนกันยา ปลายเดือนกันยา สภาพบรรยากาศเขาสวนคนเดียวคือเก่าค่ะลานผักของเราปักผักปีนี้บ่ได้ดังใจเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย ไม่งามสมดังใจเลยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บผักนี่ค่ะ อันนี้ผักกาดผักกาดอะไรเนี่ยผักสลัด ผักกาดสอยเนาะ มันคือผักกาดสอยค่ะ น่ะหายห้องหาแม่แล้วบ่เห็นแม่